ใบเสมานะคะจะอยู่ในทุกมุมของพระอุโบสถแปลว่าในเขตนี้นะคะเป็นเขตของพุทธาวาสนะคะเป็นเขตที่ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางพระพุทธศาสนานะคะเป็นสถานที่ทำสังฆกรรม การทำพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาอาจจะมีการบวชหรือถือว่าเขตตรงนั้นเป็นพระอุโบสถนะคะด้วยแต่ความเป็นอัตลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญนั้นก็คือว่าเราจะเห็นหม้อน้ำนะคะหม้อน้ำนะคะที่เป็นในลักษณะของ อ่า อ่าเป็นหม้อน้ำนะคะขึ้นมาเป็นยอดข้างบนค่ะที่อยู่บนเสมาแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น รูปเคารพนะคะเป็นรูปบุรุษนะคะที่เราอาจจะ ว่าท่านเป็นเทพนะคะเทพ ที่รักษานะคะในเขตแดนต่างๆนะคะ มีการเจาะ ศิลาลงไปนะคะแล้วก็มีการ แกะสลักเป็นรูปเคารพศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นศิลปะแบบใดอันนี้เขาไม่ทราบน่าจะเป็นแบบสมัยทวารวดีนะคะเพราะเราดูหูดูการใส่ต่างหูดูการม้วยผมนะคะแล้วก็ดูเป็นลักษณะท่ายืนดังพระโพธิสัตว์นะคะนั่นเอง